สวัสดีจ้าพี่น้องกินข้าวงายนำกันเด้อจ้าน้องประกาศสวัสดีจ้ากันเร็ว จ้า กินข้าวนำกันเด้อจ้า ป่นปลาจ้าพี่น้อง กับกระเฉด แบบง่ายๆเลยจ้า ผักกระเฉดครับ หมดผักแคบสดๆ หมดกระถิน มาเคี้ยพวงจ้ะพี่น้อง พวกเห็ดหูหนูพี่น้อง ยอดกฐินริมรั้วจ้า ฝนตกถึก ฝนตกถึกอ่อนเอเดียอยู่จ้า ป่นปลา ปลาคอถึกรอบเลยพี่น้อง
จะเฮ็ดอันนี้ให้แม่ แม่ จะอันนี้
ป่นปลาขั่วปู แกงงามปู งามโข่งให้หลานกิน แซ่บไปแหละ
มันหมดแล้ว
เดี๋ยวยังกินไหม
อยากจะอันนี้ เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึง ขอข้าว
จ้ะ
แล้วกระโดน กระโดนหน้า
อะ อะ
น้ำดอกมัน เขาต้มเอา
เอาครับ หลานหน่อยจำดองอีปู